สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วครับที่เราต่อนะครับ คือ ไอคลิปเนี่ยไอนี่ครับเดี๋ยวเรากดออกก่อนนะ เราต้องเข้ามาในนี้ครับแล้วกด item อันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะ run คลิปไปช่วง เดี๋ยวเราจะ run คลิปไปเรื่อยๆครับ แล้วเราจะ run ไปเรื่อยๆนะ
ฉันจะไปล่าค่าหัวก่อนเลย แต่ไม่รู้ก่อนแล้ว
นี่ครับคือเรา ไปเรื่อยๆนะเราไปเรื่อยๆนะ นี่ครับ เราจะรันคลิปไปช่วง นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาภาพที่ชัด
มีคนดูไหม
นี่ครับแล้วคือแบบ อันนี้คืองงนะผม เนี่ย นี่ครับ เราก็งงมาก โอเค เราจะแคปรูปตอนนี้ครับ
พี่นายถ้าน้องได้ผลไฟพี่นายจะเอาไหม